สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องที่แต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับมาอย่างง่ายดาย เรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเฮง ความปัง หรือความโชคดี เนื่องจากอิทธิพลของดาวหลายดวงนั้นจะส่งเสริมแก่แต่ละลัคนาราศีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ที่โคจรมาเป็นเกษตราธิบดี และดาวพระศุกร์ที่โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ล้วนแล้วแต่จะส่งผลให้แต่ละลัคนาราศีนั้นมีความโดดเด่นในแต่ละด้านแตกต่างกันออกไปค่ะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจึงอยากจะรวบรวมเอาข้อดีข้อเด่น หรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภที่แต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับมาโดยง่าย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป จะเป็นจังหวะที่ดวงนั้นได้พลิกจากวังวนเดิมค่ะ และเข้าสู่จุดที่หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เหนือความคาดหมาย หรืออะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันก็จะเริ่มเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนั้น ดวงชะตาของคุณได้รับอิทธิพลจากดาวสำคัญสำคัญอย่างเช่น ดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวแห่งความเจริญ ดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งความเมตตา โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของคุณ ไม่พอเท่านั้นค่ะ ดาวพระอาทิตย์โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี อยู่ที่ราศีสิงห์ในระยะนี้ และดาวพระศุกร์ก็โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้ด้วยนะคะ ล้วนแล้วแต่จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นค่ะบางครั้งบางทีก็เหมือนว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้ มักจะได้รับอะไรมาแบบง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องออกแรงมาก ไม่ต้องลงทุนมากก็ได้มา เช่น มีคนเริ่มหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้โดยที่คุณไม่ได้ร้องขอ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ มีคนซื้อของมาฝาก มีคนเอาของมาให้ มีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็เป็นจังหวะที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนมรณะ ได้ทำการโคจรถอยหลังกลับมายังเรือนสุภะก็ต้องพึงระมัดระวังในแง่มุมของการพูด การสื่อสาร การเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือความกดดันทางใจ ปัญหาต่างๆที่อาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกถูกบีบบังคับ มันก็ยังมีอยู่นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะจุดเปลี่ยนที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้ประสบพบเจอนั้น ก็ถือว่ามันเป็นสัญญาณดีๆที่จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ ในด้านการงาน ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ ความพยายามที่คุณเคยทำมา เมื่อก่อนมันอาจจะยังเงียบ ยังไม่สามารถส่งเสียงดังให้คนอื่นเขามองเห็นได้ แต่ณปัจจุบันนี้นะคะ ผู้คนที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณ เขาจะเห็นถึงความพยายามของคุณค่ะผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจ เริ่มมองเห็นผลงานที่คุณเคยทำไว้ และเริ่มพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะถูกชักชวนเข้าไปทำโปรเจกต์ใหม่ ตำแหน่งใหม่ หรือได้รับมอบหมายงานที่ใหญ่กว่าเดิม โดยที่คุณไม่ได้เอ่ยปากขอค่ะแต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของความอิจฉา ริษยา การที่คนรอบข้างที่อยู่ในสถานะเดียวกันกับคุณไม่ได้รับ แต่คุณได้รับ เขาอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ก็ต้องพึงระมัดระวัง และก็รอบคอบในเรื่องนี้ให้มาก ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการเงิน การตลาด การบัญชี การธนาคาร ล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จดีนะคะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ สื่อ หรือว่างานที่ต้องใช้ไอเดียแปลกใหม่ ก็จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาอย่างเหนือความคาดหมายเลยทีเดียว นี่คือช่วงเวลาที่ธรรมชาติของชาวลัคนาราศีมิถุนจะส่งเสริมให้ดวงชะตาของคุณเกิดความกระตือรือร้น เกิดความคิดที่คล่องแคล่ว และกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้คนอื่นนั้นมองเห็นคุณค่ะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังให้มาก เกี่ยวกับด้านการทำงานนั่นก็คือคำพูดของผู้คนที่เคยรับปากหรือให้สัญญิงสัญญากับคุณนั้น มันอาจจะเชื่อถือไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อในคำพูดคำจาของคนอื่นที่มาให้คำมั่นกับคุณนะคะ เราจะต้องเชื่อจากการกระทำเท่านั้นค่ะ สำหรับด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ เมื่อก่อนนี้ใครที่หวังลาภผลหวังการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นผลหรือยังไม่ได้สัมผัสสักเท่าไหร่ แต่ในระยะนี้อะไรที่มันเคยฝืดๆเคืองๆค่ะ มันจะกลายเป็นความคล่องตัว มีเงินเข้าแบบคาดไม่ถึง ได้เงินพิเศษ ได้โบนัส ได้เงินรางวัล ได้ผลตอบแทนที่เกิดจากการแนะนำ หรือการพูดการเจรจาจะนำมาซึ่งผลประโยชน์และความสำเร็จให้แก่ตัวคุณ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะใครที่ทำงานหลักงานประจำอยู่แล้วแล้วก็อยากหาอาชีพเสริมรายได้เสริมระยะนี้นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับมาค่ะคุณจะเจอช่องทางที่สองช่องทางที่สามที่จะทำให้การเงินการทองของคุณนั้นคล่องตัวดาวพระศุกร์ได้โคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนกดุมภะก็ยิ่งส่งเสริมดีนะคะคิดเงินได้เงินค่ะคิดทองได้ทองหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองบางครั้งบางทีก็จะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายหรือคุณอาจจะมีเงินก้อนจากการกู้ธนาคารกู้บริษัทหลักทรัพย์ต่างๆบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เงินก้อนมาเพื่อต่อยอดชีวิตไม่เช่นนั้นก็มีเกณฑ์ได้เงินเก่าเงินค้างคาเงินเคลมประกันเงินตกเบิกต่างๆก็ล้วนแล้วแต่จะได้รับมาด้วย ชาวลัคนาราศีมิถุนในระยะนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังใจคุณดีเลยทีเดียวค่ะพอจังหวะและโอกาสมันได้มันก็ส่งผลทำให้คุณนั้นขยันมีความกระตือรือร้นเป็นช่วงที่หาเงินได้มากคุณต้องเรียนรู้จากการเก็บเงินออมให้มากด้วยนะคะอย่าเผลอเรอใช้จ่ายโดยที่ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนค่ะไม่เช่นนั้นก็อาจจะส่งผลทำให้คุณเป็นหนี้เป็นสินได้ ส่วนในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะจังหวะของความสัมพันธ์จะเริ่มนุ่มนวลและอบอุ่นขึ้นชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่โสดอยู่มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงนะคะที่จะพบเจอกับคนที่พูดคุยแล้วสบายใจรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองได้ง่ายไม่ต้องฝืนตัวตนของตัวคุณเองค่ะอาจจะได้เจอคนผ่านการเรียนผ่านการทำงานหรือผ่านกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรู้การสร้างสรรค์แนวคิดไอเดียอะไรต่างๆเวลาที่คุณไปร่วมงานอบรมสัมมนาอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือบางทีเป็นชมรมเป็นกิจกรรมที่อยู่ในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจผ่านกิจกรรมเหล่านี้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่มีคู่ความห่างเหินที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้จะเริ่มกลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะคุณและคู่จะสื่อสารกันได้ดีมากยิ่งขึ้นอารมณ์ของคุณจะเย็นลงเข้าอกเข้าใจคู่มากขึ้นมีเกณฑ์ที่จะได้ทำกิจกรรมบางอย่างร่วมกันคืนความหวานให้กับความสัมพันธ์ได้มากเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดนะคะที่ กำลังมองว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวเองนั้นเริ่มจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาเป็นมือที่สามหรือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณไม่สบายใจสมัยขอแนะนำเสริมเพิ่มเติมนะคะขอให้คุณคุยอย่างตรงไปตรงมาค่ะมีอะไรอย่าพยายามปกปิดอย่าซ่อนเร้นสื่อสารกันด้วยเหตุและผลและอย่าใช้อารมณ์นะคะพยายามพูดออกมาเลยบางคนบอกว่าไม่อยากเคลียร์เคลียร์ไปแล้วเดี๋ยวเรื่องใหญ่เดี๋ยวเรื่องบานปลายนั่นก็หมายความว่าคุณเคลียร์โดยการที่ไม่ได้ใช้เหตุและผลแล้วก็เคลียร์โดยใช้อารมณ์ค่ะมันก็จะทำให้เรื่องราวบานปลายเพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้อย่างนี้นะคะก็พยายามเคลียร์โดยใช้เหตุผลไตร่ตรองทุกคำพูดก่อนที่คุณจะพูดออกมาหรือบางทีหามือที่สามเอ่อขออภัยค่ะบางทีหาบุคคลที่สามเข้ามาช่วยเคลียร์ก็จะดีขึ้นค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพนะคะ ดาวสุขภาพเริ่มเดินเข้าตำแหน่งดีค่ะ ส่งผลให้ร่างกายที่เคยอ่อนเพลียสมองล้านอนไม่เต็มอิ่ม เริ่มกลับมาเหมือนเดิม คุณรู้สึกว่าอยากดูแลตัวเองมากขึ้น อย่างเช่น อยากออกกำลังกาย อยากปรับเปลี่ยนเวลาเข้านอน อยากจัดระเบียบชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง ชาวลัคนาราศีมิถุนจะเริ่มนึกถึงเรื่องของสุขภาพและการดูแลเอาใจใส่มากขึ้นด้วยค่ะ ชาวมิถุนท่านใดนะคะ ที่มีเวลาก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานค่ะ ซึ่งการทำบุญนั้นจะทำที่ใดก็ได้ ตามวัดวาอาราม โรงเรียนหรือกับเด็กด้อยโอกาสก็ได้หมดนะคะ แนะนำว่าให้ถวายดอกไม้สดหรือว่าพวงมาลัยแด่พระพุทธรูปหรือศาลหลักเมืองด้วย เพื่อเสริมดวงด้านลาภผลและคำพูดค่ะ หากชาวลัคนาราศีมิถุนมีเวลานะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญด้วยหนังสือหรือว่าสื่อความรู้ต่างๆ เช่น บริจาคหนังสือให้โรงเรียนนะคะ บริจาคสมุดอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆ อย่างนี้ค่ะ เป็นการเสริม เอ่อ เป็นการเสริมพลังปัญญา แล้วก็คำพูดของคุณให้มีพลัง แล้วก็จะสามารถดึงโอกาสต่างๆ ให้เข้ามาในชีวิตคุณด้วยค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ